เอาละครับกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมเหมือนเดิมครับผมอยู่กับ map All Star Tower Defense นะครับผม หลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมทำการสุ่มนะครับได้อ่า ตัว ในเรื่องโจโจ้นะครับ ตอนนี้ผมก็ไปสุ่มเพิ่มมาได้เป็นออไมครับผม ห้าดาวเหมือนกัน ทีนี้นะครับ คลิปนี้ก็ตามชื่อคลิปเลยครับผมว่าจะเอาจะรีวิวสองตัวนี้นะครับผม โจโจ้นะครับเอ่อ ตัวโจโจ้กับเอ่อออไมนะครับไอตัวโจโจ้นี้คือผมไม่รู้ผมจำชื่อมันไม่ได้นี่เออ DlO DlO แหม ลืมชื่อบ่อยมากเลยครับตัวนี้ผมยิ่งไม่ค่อยดูเอ่อเรื่องโจโจ้ด้วยนะก็อาจจะไม่รู้เรื่อง โอเคเดี๋ยวเราไปดูการรีวิวกันเลยครับผม ด่านที่ผมจะรีวิวนะครับก็จะเป็นด่านง่ายๆเลย นี่เลยครับผม ด่านหนึ่ง ไปเลยครับผมอันนี้ก็เอามาห้องนี้ก็จะเป็นแบบ เอามา test ตัวเฉยๆนะไม่ใช่ว่าเออมันอะไรนะครับคือเอามา test ตัวเพราะว่าก็ไม่รู้ skill อะไรมันเนาะ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่ โอเคเข้ามาอยู่ในด่านเป็นที่เรียบร้อย เอ้า โอเคไม่เป็นไรตัวโจโจ้ไม่เป็นไร นี่นะครับ เดี๋ยวรอมันแป๊บหนึ่งอ่านะครับผมก็จะวางตัวนี้เป็นตัวแรกเลยนี่ ตัวนี้นะครับเอาเงินก่อนนะเอาเงินก่อนตัวเนี้ยจะเป็นตัวที่ดีนะครับในด่านแรกๆนะเพราะว่ามันตีแค่อ่ารี cooldown ในการตีนะครับแค่หนึ่งวิ นะครับผมก็ไปอัปเกรดนะให้มันเป็นอ่าเลเวลยี่สิบเก้าเนาะพลังโจมตี สิบเจ็ด เลย เร็วนะครับถือว่าเร็ว นี่ one shot ได้เลยเนาะ เดี๋ยวรอเก็บเงินก่อน เนี่ยเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาเดินเร็วๆสี่เลือดสี่สิบ น่าจะตีแค่สามทีนะครับก็ตายเลย ไอตัวนี้จะมีข้อดีนะครับถ้าอัพไปถึงขั้นสองนะมันจะเป็นอ่า ตีแบบ เอ โอ อี นะ โดนทุกตัวนะครับถ้าเข้ามาในรัศมีมันเนาะจะดีมากเลยครับตัวนี้ทั้งตีเร็วทั้งมี อ่า skill ที โอ อี เอ้ย A เอ้ย เอ โอ อี อ่าลิ้นพันลิ้นพัน โอเคครับตอนนี้ผมก็ได้เอาไม้เป็นตัวแรกแล้วนี่เลย ออไมท์เนี่ยจะมีผมอัพออไมท์เป็นเวลสิบสองนะ จะมีพลังโจมตี สี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ ส่วนอ่ารี cooldown โจมตีนะครับ ห้าวินะ ห้าวิผมก็คิดว่าโอเคนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ่าตีแบบ เอ โอ อี นะ คือแบบโดนในรัศมีนี้เลยนะครับ ตรงรัศมีนี้นะ คือนอกจากนี้คือไม่โดนนะ คือในรัศมีนี้เท่านั้นนะ <coughs> โอ้ย เจ็บคอ นี่ ถ้าโจมตีเขาเท่มากเลยนะผมว่า เนี่ยดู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 เขาตีครับผม ดูฮะ สแมัชตูมนะครับผม เรื่องนี้ผมชอบดูนะ เอ้ยเดี๋ยวผมเปิดเสียงฟังเสียงโจมตีเขาหน่อย ไม่ได้ไม่เคยฟัง โอ้ไม่มีเสียงสแมัชนะ เออ เดี๋ยวเสียงโจมตี โอนลิขสิทธิ์ ฟังเสียงโจมตีก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้ผมไม่ได้อัปเกรด โอเค อัปเกรดก่อน อ่ะ อัปเกรดขั้นหนึ่งนะครับ จะมีอ่า จะเพิ่มพลังโจมตี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เอ้ย พลังโจมตี เจ็ดสิบเจ็ดจุดหกเก้า นะครับผม แล้วก็ ระยะนะครับจะเป็น ยี่สิบเจ็ด เนาะ แล้วก็ อ่า รี cooldown โจมตีก็ ห้า วิเหมือนเดิม ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ อ่า อัพ ห้าร้อย นะครับ สองขั้นนี้คืออัพ ห้าร้อย นะ นี่เพิ่ม อัพเป็นขั้นสอง เพิ่มระยะนะครับ เพิ่ม damage นะครับ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบสามจุดเก้า เนาะ เพิ่มระยะเป็น สามสิบ ถือว่าไกลนะครับผม แล้วก็เหมือนเดิม พลัง อ่า รี cooldown โจมตีเหมือนเดิมนะครับ ที่ไปเลย นี่นะครับ แล้วก็อัพเป็นขั้นสามนะครับ จะเป็น แปดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นขั้นสามปุ๊บ ก็จะเพิ่มเป็น damage เป็น สองร้อย สองร้อยสี่สิบสี่ ถือว่าเยอะมากนะครับ สองร้อยสี่สิบสี่จุดสอง นะ <coughs> ระยะก็เพิ่มขึ้น เป็น สามสิบห้า ถือว่าไกลมากเลยนะเนี่ย เกือบจะถึงฐานแล้ว cooldown เหมือนเดิมครับ เท่าเดิม ห้าวิเหมือนเดิมครับผม ส่วนอัปเกรดขั้นต่อไปนะครับ ขั้นสุดท้ายนะ ขั้นสี่นะครับ จะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย เนาะ เดี๋ยวรอ เดี๋ยวรอเก็บเงินนิดนึง แล้วก็เปลี่ยนท่าโจมตีด้วยนะครับผม ตอนเป็นอัพเป็นเวลสามจะเปลี่ยนท่าโจมตีนะ เมื่อกี้ลืมดู เมื่อกี้ลืมมอง โอเค อัพเป็นขั้นสามครับ นี่ครับผม ก็จะมีเอฟเฟกต์เป็นท่าโจมตีนะครับ เป็น ที่เดิมนะครับ จะ อ่า รัศมีจะกว้างขึ้นนะครับ เนี่ยครับ ดูตรงนี้นะครับผม มันจะกว้างขึ้น แล้วก็ พลังโจมตีนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อยสี่สิบสี่ ถือว่าแรงมากเลยนะครับผม ดูไปเลยครับผม ผมบอกเลยว่ามีตัวเดียวเล่นจบเกมได้เลยนะครับ ตัวเดียวถือว่าจบเกมได้เลย ตัวนี้คือไม่ต้องมีก็ได้นะครับ ขายไปครับผม เนี่ยพระเอกของเราครับผม <coughs> ขอไอนิดนึง นี่ครับ พระเอกของเรา อ่าหามุมก่อนนี่ครับ พระเอกของเราครับผม ขอมุมเท่ๆหน่อยดูครับ นี่คือพระเอกของเรานะครับ เราขายไปครับผม นี่พระเอกของเราครับผม สแมัชครับผม สแมัช โอเคครับผม เดี๋ยวนี้จะเอาแค่ อ่า ออไม้แค่ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ดูเลยนะครับว่าจะถึงผ่านไหม ถ้าว่าไม่ผ่านก็เดี๋ยวจะเติมขึ้นไปอีกสักตัว เออผมว่าผมเติมไปหน่อยแล้วกัน เติมไปอีกสักตัวหนึ่ง เติมไว้ตรงนี้ กันไว้กันไว้ เผื่อไม่ผ่าน เผื่อว่ามันเลยมา แต่รัศมีออไม้คือไกลอยู่นะครับผม เดี๋ยวนี้ผมก็จะแบบ skip ไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องรอ skip อย่างเดียว นี่เห็นไหมดูสิครับ แค่เนี้ยคือจะถึงอยู่แล้วอ่ะ จะถึงอยู่แล้วอ่ะ เนี่ย อัพอีกขั้นหนึ่งระยะเท่านี้นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร กัน อันนี้คืออัพเอาเผื่อกันมานะ เดี๋ยวเร่งเร่งคลิปไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเร่ง เดี๋ยวเร่ง เอาล่ะครับ เรียบร้อยครับผม แค่ตัวเดียวครับผม ถึงด่านที่สิบห้าเป็นที่เรียบร้อยครับ ไม่จำเป็นเลยครับตัวนี้นะครับผม มีแค่ตัวเดียวเพียงพอครับ นี่ ดูครับ โจมตีปึ้มหายครับผมในรัศมี โจมตีปึ้มหายครับ โจมตี ตุ้มหาย เรียบร้อยครับผม ไม่ต้องสบายชิวๆครับ มันช่างชิวซะเหลือเกิน เห็นไหมฮะ มีแค่ ออไม้ตัวเดียวคือจบเลยครับผม ตัวเดียวคือจบครับ ชิวๆครับผม นี่ เนี่ยเราดูบอสครับ เดี๋ยวบอสมา เอ้ย บอสไม่โผล่มาเลยพี่ เอ้ย ไม่นะ อือหือ อ๋อ นี่ครับ มีตัวนี้ช่วยตีอยู่ ก็เหมือนมันแบบเลือดมันจะเยอะขึ้นนิดนึงนะครับผม คือเลือดเพิ่มขึ้น เลือดมอนนะครับ มาเป็น อ่า สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบเนาะ มันเลยต้องตีสองครั้งนี่ครับ บอสมาเลือดสองพันนะครับ เอามาตีครับ ปึ้มไปนะครับผม ตอนนี้เหลือหนึ่งพันแล้วครับ ปึ้ม ปึ้ม ครับผม เหลือสองร้อยยี่สิบสี่ครับผม ตู้มทีเดียวครับผม ออไม จบง่ายดายครับ โอเคครับผม เดี๋ยวเราไปเจอตัวต่อไปกันเลย นั่นก็คือ โจทาโร่ เอาละครับ ก็เข้ามาอยู่เป็นที่เรียบร้อยครับ นี่ครับ โจทาโร่ โจทาโร่นี่คือเปิดมาใช้ได้เลยนะครับ อันนี้คือไม่ต้องสนใจนะครับ ตีได้หมดครับผม แต่ผมเอามาไว้ข้างหน้านะ โจทาโร่นะครับ เริ่มต้นนะครับ อันนี้ผมอัพมาเป็นเวลยี่สิบก่อนนะครับ เพราะว่าแรกๆคือผมไอ้นี่คือต้องใช้โจทาโร่นะครับ ผมก็ไม่มีตัวห้าดาว โอเค โจทาโร่นะครับ เอ้ย ดีโอ ดีโอ ไม่ใช่โจทาโร่ โอ้ ตายตาย นี่ครับ อ่า damage นะครับ หกสิบสาม อ่า เดี๋ยวนะผมขอดูตัวนี้ดีกว่า damage หกสิบสาม ระยะการโจมตี สิบเก้า นะครับ อ่า ดี cooldown โจมตีนะครับ ห้าวินะครับผม เท่ากับออไมนะครับ แต่ที่อยากจะน้อยลงหน่อยนะครับ อ่า เรามาดูการโจมตีครับผม อ่า จบไปแล้วหนึ่งครับ หนึ่ง โอ้นี่ครับ โอ้โห ปล่อย stand ครับผม ตี ดูครับผม ดูเราดูเราดูเรา นี่ครับโจทาโร่ตีช้านะครับผมไม่ได้เป็นตีแบบ เอ่อ เอ โอ อี นะครับ เดี๋ยวผมต้องเอาอีกตัวมาช่วยนะครับ ช่วยตี เพราะว่า damage ไม่สามารถ one shot ได้นะครับ อ้าววางไม่ได้ อ๋อเงินไม่ถึง ตายแล้ว ผมไม่ได้เอาระดับห้าสี่นี่มาสิ นี่ครับ เห็นไหมครับผม คือระยะก็พอได้อยู่นะครับผม แต่ว่าไม่ได้ตีแบบ เอ โอ อี นะครับ อ่า เดี๋ยวไปเรื่องต่อไปเลยครับ ต้องลองเงินก่อน อันนี้นะครับ ขั้นต่อไปคือ สี่ร้อย นะครับผม อ่า เดี๋ยวรอนิดนึง เรียบร้อย สี่ร้อย ครับผม อ่า สี่ร้อย จะเพิ่ม damage นะครับ หกสิบหก นะครับผม แล้วก็ระยะจะอยู่เท่าเดิมนะครับ สิบเก้า รี cooldown เหมือนเดิมนะครับผม อัพเป็นขั้นสองนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบ อ่า จะติดเอฟเฟกต์ด้วยนะครับ จะติดเอฟเฟกต์เลือดไหลนะครับผม ที่ผมต้องอัพโจทาโร่ก็เพราะอย่างนี้นะครับผม เพราะผมจะเอามา เอ่อ <coughs> combo กับโทกะนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีตัวที่ตีเลือดไหลยกเว้นตัวนี้นะครับ damage เพิ่มขึ้นแล้วก็พอ one shot ได้นะครับผม แต่ถ้าว่าออกมาทีเดียวแหละ เยอะๆหลายแต่ตัวแบบนี้ครับ เดินมา มันก็จะช้านิดนึงนะ โอเค ถึงละ โอเคครับผม อัพมาเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมครับ จะติด cooldown จะติด เอ่อ เอฟเฟกต์ เลือดไหลนะครับ แต่คงไม่ได้ถึงกับเลือดไหล เพราะตายก่อนนะครับผม เดี๋ยวตัวนี้ผมต้องอัพด้วย <coughs> นะนี่ครับ เอาตัวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวมันตีตัวนี้ไม่เข้า เห็นไหมครับผม ดูดาดูดาดูดาเลย โอเค เรียบร้อย มีการปามีดนะครับ เอฟเฟกต์จะเพิ่มขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ จะมีปามีดเล็กๆ เดี๋ยวเดี๋ยว เออ เดี๋ยวเราต้องต้องรอดูตอนที่มันอยู่ไกลๆนะครับ เห็นไหม จะถือมีดปาอยู่นะครับผม อ่า เดี๋ยวกลัวไม่ชัด ดูชัดๆนะครับผม เห็นไหมครับ จะปามีดนะครับ เลยเป็นเอฟเฟกต์เลือดไหลมานะครับผม อ่า เดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรอเงินนิดนึง โอเค อ่า ขั้นต่อไปหนึ่งพันนะครับผม ปึ้ม นี่ครับผม จะมี skill เพิ่มขึ้นมานะครับ เป็น skill หยุดเวลานะครับ แล้วก็จะเพิ่ม damage ร้อยสี่นะครับผม ระยะจะเพิ่มขึ้นเป็นยี่สิบสองนะ cooldown โจมตีก็เหมือนเดิมนะครับผม นี่ดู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 เดี๋ยวผมจะกด skill นะครับผม skill ปึ้ม จาโร่หยุดเวลาครับผม เรียบร้อย แล้วก็โจมตีต่อครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับ จะไม่สามารถกดต่อเนื่องได้นะ ต้องรอ cooldown มันด้วยนะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า cooldown เท่าไหร่เนี่ยสิ เนี่ยมันไม่ไม่มีบอกอะ่ะ เราก็ต้องมารอบูดาบูดาบูดาต่อครับผม อ่ะขั้นต่อไปนะครับ ขั้นสุดท้ายนะครับผมต้องเก็บเงินถึงหนึ่งพัน เอ่อหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะครับผม อ่าหลุดแล้วครับ หลุดแล้ว มันหลุดแล้วครับ หลุดไปละ หลุดไปละนิดนึง โอเค ตังเพิ่ม โอเค โอเค จะโจมตีช้า คือถ้าแบบว่ามันเป็น เอ่อ โจมตีแค่ ห้าวินะครับ แต่ว่าโจมตีแค่ตัวเดียวเนี่ย คือจะช้านิดนึงนะ เสียเวลานะครับ ไม่เหมือนออไมนะครับ ที่ตีเป็นแบบ เอ โอ อี นะครับ โอเค ครับเป็นขั้นต่อไปได้ครับผม นี่ครับ <coughs> ขั้นสุดท้ายนะครับ จะ เอ่อ เป็น damage นะครับ จะเพิ่มเป็น สองร้อยเก้าสิบสี่ นะครับผม ระยะจะเพิ่มขึ้นเป็น ยี่สิบสาม นะครับ ยังต่ำกว่าออไมอยู่นะครับ พลังโจมตี เอ่อ cooldown เหมือนเดิมนะครับ เราจะเปลี่ยนท่านะครับ <coughs> นี่ จะเปลี่ยนท่านะครับผม เปลี่ยน skill จาก อ่า หยุดเวลาอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้จะเป็นการโจมตีได้ด้วยนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ เปลี่ยนเอฟเฟกต์เสื้อผ้าด้วย นี่ เปลี่ยนเสื้อผ้าด้วยครับผม ถอดเสื้อครับผม เหลือแต่เสื้อกล้าม ผมยาวขึ้นนะครับ อ่า เดี๋ยวดูนะครับผม จะกดให้ดู เดี๋ยวรออีกนิดนึง โอเค กดปั๊บ หยุดเวลาครับ หยุดเวลาพร้อมกับ ทุบรถบรรทุก ต่อยรถบรรทุก ตุ๊ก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  นะครับ แต่ทีนี้คือผมคิดว่า อันเนี้ยคือ ตัวเดียวไม่ได้นะครับ ต้อง หลายๆตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่ามัน ตีแค่ ตัวต่อตัวนะครับผม เป้าหมายเดียวเนาะ อันนี้เลยต้องนี่ ต้องมีหลายตัวนิดนึง บุดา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 อืม <coughs> โอ้ย คอแห้ง เดี๋ยวผมขายตัวหลังๆก่อน เพราะผมคิดว่าพวกมันคงจะไปไม่ถึงแล้วแหละ แต่กันไว้ก่อนนะครับ เหลือไว้สัก ตัวหนึ่ง โอเค นี่ครับ อ่ะ กูดาวยังไม่มานะ มันจะเลย มันจะเลย มันจะเลยก็ใช้ skill หยุดเวลาไปก่อนครับผม ปึ้ง เรียบร้อย นี่ครับผม เดี๋ยวรอตัวนี้เดี๋ยวนิดนึง <coughs> รอเขาเดินมาเยอะๆครับ บุดาบุดาบุดาอย่างเงี้ยครับผม นี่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 ต่อยยาวๆครับผม แล้วก็รออีกนิดนึงนะครับ รออีกนิดนึง ให้มันถึงถึงถึงแถวๆตรงนี้หน่อย มันจะได้แบบว่า คุ้มกับ skill นะครับ เพราะว่ามันรอ cooldown นานนิดนึง โอเค เงินพอ up ตัวนี้พอดีครับ ดูครับผม ตู้มับหายหมดครับผม เรียบร้อยครับผม <coughs> เรียบร้อย จี จี ครับผม แต่ต้องมีสองตัว ต้องมีหลายๆตัวเนาะ ถึงจะโอเค เอาไหมตัวเดียวมันคือแบบมันคุ้มกว่าไง <coughs> เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวรอรอกดเลยครับผม อือหือ อันนี้ผมก็จะกดเอ่อ skip ไปเรื่อยๆเลยนะ ไม่ต้องอะไรมากมาย อันนี้เหมือนแบบว่าเราต้องมาอยู่รอกลุ่มเนาะ โอเค เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวผมจะเอ่อเพิ่มความเร็วคลิปไปนิดนึงเนาะ มันจะได้แบบอันนี้ไป โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่ากี่ตัวนะครับ ถึงจะผ่านไปได้ชิวๆเนาะ ผมจะขายตรงนี้ด้วยนะ โอเค ถึงสิบสองนะครับ อีกนิดเดียวก็จะสิบห้าแล้ว แต่ว่าต้องใช้สามตัวแล้วนะ โอเค อ้าวครับผมเกิดปัญหาครับผม อ่า ความเป็นจริงผมคิดว่ามันก็น่าจะเอ่อถึงสิบห้านะ แต่คือพอดีเกมมันหลุดนะ เรียบร้อยครับผมเกมหลุด แต่ผมตีเป็นว่าเอ่อมัน ผ่านไปสิบห้าแล้วกันเนาะ <coughs> โอเคครับผม เอาละครับ หลังเกมหลุดไปเมื่อกี้นะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ผมก็ตีว่ายังไงก็ต้องถึงสิบห้าอยู่แล้วนะครับ โจโจ้นะครับผม อ่า โจทาโร่นะครับผม ทีนี้นะครับ ผม สำหรับผมนะ เพราะผมคิดว่า เอ่อ โจ โจทาโร่เนี่ย เอ้ย ดีโอเนี่ย ผมคิดว่าไม่ค่อยโอเคสำหรับผมเท่าไหร่นะ ผมคิดว่า เอ่อ ออลไมท์เนี่ยน่าจะดีกว่านะครับผม มันดีกว่ายังไงคือมัน โจมตีเป็น เอ โอ อี อะครับ เอ โอ อี เลย แต่ว่าอันเนี้ย คือมันไม่ได้ตีเป็นแบบ เอ โอ อี เนาะ แต่คือมันจะมีข้อดีตรงที่ว่ากด skill นัดเดียวตาย นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่านัดเดียวตายคือของมันเนี่ยคือแบบว่า damage มันเพิ่มขึ้นหรืออะไรนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ได้ศึกษามา โอเค แต่ทีเนี้ยผมคิดว่านะครับผม ออลไมท์อ่ะผมคิดว่าดีที่สุดนะครับผม สำหรับความคิดผมนะ สำหรับคิดเพื่อนๆผมไม่รู้นะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดยังไงก็คอมเมนต์บอกผมกันได้นะครับผมจะได้ รู้นะครับว่าเพื่อนๆคิดยังไงอะไรยังไงนะครับผม โอเคครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วย และที่สำคัญ กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ